สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวหนึ่งซึ่งเราเนี่ยก็สั่งมาในราคา สองพัน สองพันสองร้อย นะครับ ไม่มีโปรโมชั่นอะไรทั้งนั้น ไม่รอโปร เรียกว่าสั่งมาแบบไม่รอโปร ที่ซื้อเจ้าตัว airbot เพราะว่าก็ไปดูรีวิวมาจากหลายๆท่านนะครับ เออ มันก็มีคนสั่งเยอะอะ แล้วรูปทรงมันก็สวยงามด้วยอะ ก็เลย อยากลองสั่งมันมาดูว่าใช้งานมันจะเป็นยังไง แล้วก็ราคามันก็ไม่ได้แพง ก็น่าจะราคาย่อมเยาและประสิทธิภาพก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเลยว่า เขาให้อะไรมาบ้าง ห่อกล่องสองชั้นนะ มาแล้วครับ อ๋อ กล่องสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นกล่องสีดำนะครับ แล้วก็จะมีชื่อ ยี่ห้ออยู่ airbot นะครับ supersonics นะครับ โดย คุณสมบัติที่เขาบอกมาเนี่ยที่กล่องนี้เขาเขียนมาเลยนะ อืม เขาบอกมาเยอะมากเลยคุณสมบัติลองดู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  ทั้งบอกว่าเป็นแบบเทอร์โบ นะครับ เป็นแบบ dynamic turbo มีระบบลมอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกแล้ว <laughs> มีระบบกรองนะครับสามชั้นนะเสียงเบาด้วยเขาบอกเสียงเบาด้วยนะ แล้วก็ เป็นอะไรเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือตัวแปรงสามารถหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาตัวดูดใช่ไหม อืม แกะดูเลย อันนี้ที่กล่องเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่แต่ของจริงเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไง อ่าแล้วก็ตัวเนี้ยใช้แบตเตอรี่มันเป็นตัวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับ แล้วก็ใช้ในการชาร์จไฟเขาบอกว่ามีแบตในตัวเนี่ย สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มาและชิ้นแรก ชิ้นแรกที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นแบบอารมณ์อะไรเนี่ย ไม้คทาป่ะ เป็นเจ้าตัว ที่ดูดใช่ไหมครับ เป็นตัวท่อที่ดูดดูดตัว เศษผงอะไรเข้าไปนี้เหมือนเป็นสวิตช์นะนี่ เป็นสวิตช์กด แล้วก็น่าจะต่อเข้ากับเครื่องใช่ไหมครับ เหมือนเขาจะมีเขามีแบบตัว ตัวแบบเหมือนเหมือนเป็นปลั๊กไฟเสียบต่อกันเนาะอ่ะชิ้นที่หนึ่งนะ ชิ้นที่หนึ่งเราวางไว้ก่อน ห่อมาดีเลยแหละนะครับ ตัวนี้เป็น เหมือนเป็นน็อตให้มานะครับสี่ตัว วางไว้ก่อน ไม่รู้ว่าประกอบอย่างไร อ่ะ ชิ้นต่อมานี้เป็น เป็นอะไรล่ะ เป็นถังใช่ไหมเหมือนเป็นถังเก็บผงไหมเออ นั่นไง เป็นตัวกรองนะครับ นี่เป็นตัวกรอง เป็นตัวกรอง เป็นถังกรองนั่นเอง ถังดูดผงกรองผง หนึ่งชิ้น วางไว้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ ตัวดูดนะครับ เป็นตัวตัวดูดแบบ เป็นปลายแบบ ไปดูดตามซอกเล็กๆ อันนี้ เป็นแท่นๆ อันนี้เป็นแท่นชาร์จแน่ๆเลย ใช่ไหมอ่า อันนี้เป็นแท่นชาร์จ แท่นชาร์จของเขาเป็นแบบนี้ นะครับ มีปลั๊ก ชาร์จ มีเหมือนเป็นหลุม ไม่รู้วางชาร์จยังไงเนาะ แขวนเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นแบบเป็นน็อตนะครับ เป็นน็อตให้ยึดแบบกับผนังอ่ะ แล้วก็เอา เอาเจ้าตัว ตัวที่ตัวเครื่องมันชาร์จเนี่ยแปะลงไป อันนี้จะติดไว้กับผนังแน่ๆเลย ที่น็อตที่เขาให้มานะ ที่ชาร์จ อะไรอีก ใกล้ถึงตัวเครื่องแล้ว อ่า นี่ ตัว ตัวด้ามจับใช่ไหม เหมือนเป็นตัวเครื่อง เป็นเขียนว่า เขียนว่า airbot นะครับ เขียนชื่อยี่ห้ออยู่ว่า airbot แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสวิตช์นะครับ เป็นเหมือนสวิตช์ให้เราแบบกดใช้งาน เหมือนเป็นปืนเลยนะ น้ำหนัก น้ำหนักค่อนข้างหนักนะ เกือบหนึ่งกิโลได้ไหมเนี่ย หนักอยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างหนัก แล้วก็ยังไม่หมดนะ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ อันนี้เป็นหัวนะครับ หัวที่ใช้ ที่ดูดนะครับ ก็จะเป็นเขียนว่า airbot เหมือนกัน แล้วก็ มันเป็นแบบ ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นพลาสติกนะ พลาสติกแบบเป็นคล้ายๆท่อนี่เลย เครื่องซักผ้าท่อน้ำทิ้ง แต่ว่าการเคลื่อนตัวของมันเนี่ย มันก็จะขยับ การใช้งานมันก็จะแบบเหมือนค่อนข้างจะพริ้วนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น เหมือนตัวที่เป็นที่ดูดผงเข้าไปเนาะ อ่ะ หมดยัง เยอะมาก อุปกรณ์เยอะมาก แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย เขาเขียนว่า Supersonic อันนี้หนัก อันนี้น่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่แล้ว เพราะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ น่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่แล้วนะครับ ที่ที่เอาไว้ชาร์จ นะครับ ครบแล้วเนี่ย ในกล่องหมดแล้ว แล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็น ในกล่องเขาจะเป็นคู่มือนะครับ เล่มหนึ่งหนึ่งเล่ม เป็นคู่มือการใช้งาน มีภาษาไทยไหมเอ่ย เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ แปลกันเอาเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดูว่าเจ้าตัว airbot supersonic เนี่ยมันประกอบยังไง คู่มือที่เขาบอกมานะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เพื่อนๆลองเข้าไปอ่านดู ใครเดี๋ยวนี้ง่ายนะ เดี๋ยวนี้ใช้ Google Translate นะครับ วิธีการเดี๋ยวมาดูก่อน เริ่มแรกน่าจะเป็นตัวนี้ อันนี้ปลั๊กนี่นะครับ ตัวแท่นชาร์จเนี่ยมีปลั๊กนะครับ แล้วก็มีตัวนี้วางกับพื้นเสร็จปุ๊บก็ ก็เอาเจ้าตัว เจ้าตัวที่เป็น เนี่ยตัวก้านเนี่ยตัวก้านแบบนี้ก้านที่เป็นหัว อันนี้นะ อันนี้ตัวแท่นชาร์จหนึ่งอย่างแล้วนะ แล้วก็ส่วนตัวตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี่ ตัวเครื่องเขาก็จะมีเป็นตัวที่เป็นโลโก้เนี่ย เจ้าตัวที่ถือเนี่ยนะครับ ด้านปลายตรงเนี้ย เพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมอ่ะอย่างนี้ถือให้ดู เอาเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ใส่เข้าไป นะ แบตเตอรี่ใส่เข้าไปเลยมันจะพอดีเลย เป๊ะนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง พอแบตเตอรี่เสร็จแล้วก็หนักนะ บอกก่อนว่าหนัก แล้วก็เจ้าตัวที่เป็นไส้กรองตัวนี้นะครับ ไส้กรองเนี่ย อันนี้วางแบตก่อน ตัวไส้กรองด้านในเขาก็จะมี อันนี้ถอดออกเพื่อพร้อมจะใช้งาน ใส่ไส้กรองเข้าไปที่เดิมที่ตำแหน่งเดิมของเขาอะนะครับ แล้วก็ล็อก มันจะล็อกพอดีเลย อันนี้ปรับตรงแล้วก็เอาเจ้าตัว ตัวก้านตัวนี้นะครับ ตัวตัวถังกรองเนี่ยมาใส่เข้ากับตัวด้าม ใส่ให้มันลงล็อกพอดีเลย ง่ายมาก บิดมันมันก็จะกรึกพอดีเลย มันจะมีสลักอยู่ด้านด้านในเนี้ย สลักอยู่ด้านใน แล้วก็ดันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็มาที่ตัวคาถานะครับ ตัวท่อดูดนะครับ อันนี้ ด้านที่เป็นสีเนี้ย ด้านที่เป็นสีแดงๆตรงนี้ เห็นป่ะ หัวตรงเนี้ย เนี่ย ที่เขาปลดล็อกได้เนี่ย ใส่เข้าไปมันก็จะลงล็อกพอดีเป๊ะ ถ้าจะออกก็คือกด แล้วก็ดึงออก อันนี้ล็อกแล้ว แล้วก็ที่ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ มีเห็นป่ะ มันจะมีแบบสวิตช์มันจะมีเหมือนเป็นปลั๊กไฟ คล้ายๆหัวปลั๊กไฟอ่ะ ดัง พอดังแก๊กเนี่ย ก็เรียบร้อยแล้ว เสร็จ อันนี้ติดแล้วอ่ะ ปิดก่อนนะ พอกดก็คือใช้งานได้เลย เนี่ย พอกดตรงเนี้ยนี่นะครับ พอกดสวิตช์เนี้ย ก็จะใช้งานได้เลย ไฟสีเขียวก็จะขึ้น ถ้ากดซ้ำอีกทีนึง ก็จะแรงขึ้น กดครั้งที่สาม คือหยุดเครื่อง ง่ายมาก อันนี้แสดงว่าเขามีแบตเตอรี่มาให้อยู่แล้วในเครื่องนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราลองเทสการใช้งานดูว่ามันใช้งานได้ดีอย่างไรนะครับ อันนี้พื้นห้องแบบสกปรกมากเพราะอยู่ใกล้ลู่วิ่งนะ ลองกดใช้งานดูใช้งานง่ายนะครับเดี๋ยวลองเร่งสปีดนะ หลังจากที่เราได้ลองเทสการใช้งานไปเมื่อสักครู่นะครับเราก็เอาเจ้าตัวผงไปไปทิ้งแล้วอ่ะไม่ได้ดูเลยคือได้ผงมาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือกรองกรองได้ดีนะครับมีทั้งผงแบบละเอียดนะเยอะเลยแหละแล้วก็ที่เป็นเส้นพงเส้นผมต่างๆก็อยู่ในนี้เยอะนะครับ วิธีการวิธีการเอาออกเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เทไปแล้วนะแต่ก็ยังมีเศษผงอยู่เพื่อนๆจะเห็นว่า ก็ยังมีแบบผง เห็นไหมเห็นไหมอยู่อันนี้คือเศษที่แบบไม่ได้เททิ้งออกไปนะเททิ้งออกไปคือเป็นพวกผมอะไรเงี้ยออกไปแล้ว อ่าแล้วก็เวลาชาร์จไฟนะครับก็เราก็ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนตัวนี้วิธีการใส่เมื่อกี้ไม่ได้บอกไปนะมันจะเป็นเหมือนตรงนี้มันจะเป็นแบบสลัก กับพอดีกับตรงตรงข้างในเลยเป็นสลักเห็นปะ สลักด้านนี้ ก็เอาเจ้าตัวนี้วางลงไปแล้วก็ดัน ดังมันก็จะดังแบบกรึกพอดีเลยแล้วเราก็เสียบปลั๊กนะครับตัวชาร์จไอตัวที่ชาร์จที่เขาให้มาเนี่ยอันนี้ปลั๊กที่เราได้เป็นปลั๊กหัวไทยปกติไม่ต้องใช้ตัวแปลงเลยนะแล้วก็เอาตัวนี้วางลงไปมันจะเป็นตรงนี้เหมือนเป็นเห็นไหมเป็นเหมือน ที่ชาร์จพอดีกับตัว ตัวนี้เลย แล้วไฟสีแดงก็จะขึ้นเพื่อนเห็นไหมไฟสีแดงตรงนี้ก็จะกระพริบทันทีเลยว่า นี่ว่า กำลังชาร์จไฟอยู่แล้ว เราก็คงต้องชาร์จมันให้เต็มมานะครับ ตรงนี้พอพอเวลาชาร์จเสร็จน่าจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะแต่เวลาที่เราสมมติชาร์จเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาไปใช้งานน่ะก็คือว่ามันจะมีตัวตัวด้านล่างนี่เห็นปะ ก็คือสลักที่แบบกด สามารถพอกดปุ๊บเนี่ยก็ดึงออกได้ง่ายนี่เนี่ย ใช้งานง่ายนะ ชาร์จไปก่อน นะครับใช้งานง่ายอยู่ โดยสรุปเลยเครื่องนี้ก็ใครที่จะหาเครื่องดูดฝุ่นก็เป็นตัวเลือกสำหรับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวหนึ่งซึ่งราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทจริงๆรุ่นของยี่ห้อ airbot นะเราไปดูในในร้านค้าออนไลน์เขาว่าเขาก็จะมีตั้งแต่พันไปปลายๆนะครับมา สองพัน สองพันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ย สามพัน สี่พัน ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานเรื่องของความเร็วของมอเตอร์มอเตอร์ต่างๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย ก็ผมว่าน่าจะพอเหมาะกับการใช้งานที่ห้องที่บ้านเล็กๆแล้วแหละไม่ต้องไม่ต้องอันใหญ่มาก ก็เป็นตัวเลือกอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมว่าก็สวยงามน่าใช้วัสดุดูดีทีเดียววัสดุมันจริงๆมันมันก็เป็นเหมือนเป็นพลาสติกนะอืมแต่ว่ามันก็ดูมีความพรีเมียมอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ ครับสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลามีคลิปหน้าคลิปดีๆเนี่ยเราจะได้เจอกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ